สวัสดีค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ วันนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ เป็นโรตารี่มือสองนะคะ ให้ขวัญใจนะคะเกษตรกรทุกท่านนะคะ ใครที่มีงบน้อยนะคะ ทางร้านนะคะก็มีโรตารี่มือสองให้เลือกซื้อเลือกชมกันนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงของทางร้านของเฮาก็มีครบครันนะคะบ่ว่าจะเป็นตัวตัดหญ้าผานปลูก ผานยกล่องนะคะ กระบะปลูกมันนะคะโรตารี่มือหนึ่งมือสองทางร้านก็มีนะคะ เทรลเลอร์ลากนะคะ หรือว่านะคะสิเป็นนะคะ ล้อกันจมของทางร้านก็มีนะคะ มีครบครันนะคะ ผู้ใดอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงตัวใดนะคะก็แวะเวียนเข้ามาได้นะคะ มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้านะ รถไถของเฮาก็มีนะคะ รถไถมือสองนะคะ สภาพสวยๆ คุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมนะคะ ต้องร้านณัฐแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ ราคานะคะมีตั้งแต่นะคะ ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ราคา 95,000 บาทขึ้นไปนะคะ ราคาก็จะสูงตามปีตามขนาดนะคะ ลูกค้านะ ตามสภาพรถนะคะ ลูกค้านะอ่ะ มากันที่โรตารี่ของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่ขนาดนะคะ80 เซนนะคะ80 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโรตารี่มือสองราคาจะอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ 10,000 บาทนะคะ เป็นตามสภาพนะคะ ราคานี้เป็นราคารับกลับเองเท่านั้นนะคะ ไม่มีจัดส่งนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่ขนาด1.8 เมตรนะคะ ขนาด1.8 เมตรนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ35,000 บาทไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะไม่รวมส่งเป็นราคารับกลับเองนะคะ ราคาตามสภาพนะคะ อ่ะมาต่อกันที่โรตารี่ตราช้างนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ฟันเหลือเยอะเลยนะคะ ลูกค้านะ ใบมีดเหลือเยอะๆเต็มๆนะคะ ตัวนี้ราคาจาก 48,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 45,000 บาทนะคะ ลูกค้ารับกลับเองนะคะ ราคานี้นะ เป็นขนาด1.83 เมตรนะคะของตราช้างนะคะ ลูกค้านะ มาอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของตราช้างเหมือนกันนะคะ ตราช้างตัวนี้ราคาอยู่ที่ 48,000นะคะ จากราคาเต็ม 48,000 บาทนะคะ ทางร้านลดเหลือเพียง 45,000 บาทนะคะ ตัวนี้ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะโรตารี่มือหนึ่งของเฮาก็มีนะคะ ว่าจะเป็นของฟาร์มาเทคนาซาสยามสโตล่านะคะ ตัวตัดหญ้าก็มีนะคะ ทุกรุ่นทุกขนาดนะคะ มีตั้งแต่ขนาด 1 เมตรไปจนถึงนะคะ 1.40 เมตรนะคะ ตัวตัดหญ้าของเราเข้าฤดูฝนแล้วนะคะใครอยากได้ตัวตัดหญ้าไว้ไปตัดหญ้าสวนยางสวนปาล์มนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 062 543 8297 นะคะ ที่สาขาตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี จำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ